พี่เบนซ์ถนัดหนูไม่ถนัดต้องอยู่กับพี่เบนซ์
คือหนูมาด้วยกันหนูจะไม่มีทางแยกกันค่ะ
พี่ไม่เคยชนะทั้งเป็นต่อทั้งเบนซ์เลยพี่ขอคู่คนนึง เขาบอกเก่งมากคนเนี้ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
หน้าตา
เชิญ
น้อง
คุ้นๆเนาะ
สวัสดีครับ
ผมถอยรถมาผมต้องให้คุณช่วยแล้วนะอันเนี้ย
ผมก็ลำบากเหมือนกันไอ้ตอน
ให้คุณช่วยนะเดี๋ยว
เก็บไว้ก่อนข้อแรกข้อแรก
จริงจริงจริง
ดูบรรยากาศไป
เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป
เป็นต่อเบนซ์ครับ1-4เลือกมา
เบอร์2ค่ะ
เป็นเพลงเดบิวต์ของศิลปินวงนี้
วงที่แบบเปิดเลยเดบิวต์แล้วแบบโอ้โหฮิต
ผมมีในใจด้วย
ผมมีในใจแล้ว
ผมมีในใจ
ผมก็มีในใจมัน
อันนี้คุณรู้คำตอบ
โอเค
มีเหตุผลมีเหตุผล
ข้อมูลแน่นซะด้วย
มีเหตุผล
ถูกต้อง
โอ้ ย สวัสดีครับนี่คือคำใบ้ทายเพลง เข้ามาแล้วฟังหน่อยทุกคนกดไลค์ Subscribe ให้กับรายการเราสักนิดหนึ่งนะครับถ้าคุณชอบส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนเลยแชร์กันช่วยกันทายเพลงได้นะครับวันนี้ผมบอกงี้ก่อนว่าแขกรับเชิญของเราเรียกว่าเป็นใช้คำนี้เลยนะผู้มีพระคุณกับผมมาก เขาเคยมาแล้วเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของคำใบ้ทายเพลงวันนั้นเจอเลยครับนี่คือ Benzkhaokhwan แล้วก็เป็นต่อจีรภัทร พี่ส่งใหญ่มากเลยน้อง พี่ส่งเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่เมื่อกี้ข้างนอกพูดจริงนะขอบคุณมากที่ยังมา
ค่ะ
ชวนมากี่ทีก็มา
อยากมา
ยินดีครับ
ทุกวัน
โอ้โห
ได้ไหม
ได้ ถามคนนู้นด้วย จำได้เลยว่าเป็นต่อเนี่ยคือมา EP 5 เลยผัดออกมาปุ๊บนิดนึงอ่ะก็คือเบนซ์มาต่อเลย
ใช่ตอนที่ต่อมายังไม่มีอะไรให้ดูเลยอะ
เป็นไงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่มี
ก็ไม่มีเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมวันนั้นกล้อง2ตัววันนี้ก็ยัง2ตัว
<laughs> มันดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ
เห็นมาแล้วนี่ล่ะ
เป็น2คนที่ผมไม่เคยชนะเลย
วันนี้ก็ไม่ชนะอยู่ดีพี่เซไม่เป็นไรหรอก
จริงเหรอพี่ก็กระจอกเหมือนเดิมอยู่ดี
อืม อืมอืม
ครับ
เอาใครมาเอาคู่นี้มาวะเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
เราเล่นเราเล่นเราเล่นจริงๆไม่ต้องคุยกติกาเลยแต่ว่าอยากอัปเดตผลงานกันหน่อยคือหลายคนอยากรู้ว่าทำไมถึงเปิดบริษัทมาเป็นค่ายเพลงเรา
เหมือนอยากบอกทุกคนว่าเราแบบก้าวขามาทำตรงนี้แบบเต็มตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยากให้มันชัดเจนมากกว่าเดิมตอนแรกอยากเปิดบริษัทมาเพื่อดูแลตัวเองแหละก็อยากมีพี่ๆทีมหลายๆคนมาช่วยแบบช่วยเราทำงานช่วยดูแลหนูพอคิดอีกทีนึงว่าอุ๊ยไหนๆจะเปิดบริษัทแล้วก็เปิดเป็นค่ายเพลงเลยดีกว่าเผื่ออนาคตเราแบบมีศิลปินคนอื่นๆในค่ายเราด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ควินที่เขียน QWIN เนี่ยคือมันมาจากควีนไหมอาถามแค่นี้เลย
ค่ะ คือคำว่า Queen กับ Win รวมกันค่ะ
อ๋อ
มันเป็นคำใหม่ที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าคือหนูอ่ะก็แบบคุย กับหลาย ๆ คนว่าแบบเราอยากได้คำใหม่ที่มันไม่มีตัวสะกดแบบนี้เลย คือต้องคิดคำใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกจะเป็นตัว K เพราะว่าเป็นชื่อหนูใช่ไหม
ข้าวขวัญ
แต่รู้สึกว่าตัว Q มันสวย
สวยกว่า
มันเก๋
สวยกว่า
แล้วมันก็ได้meaning ที่ดีด้วย
ต่อไปอนาคตวันนี้ก็คือทำเป็นชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
มีเพลงออกมาเรียบร้อย ชื่อเพลงว่า
ตอนนี้ชื่อเพลงว่าไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกค่ะ
โชว์สักฮุกหนึ่งได้ไหม
เต้นด้วยกัน
เออ
ท่อนฮุกเหรอ
เอาเป็นท่อนที่มีchallenge ใน TikTok
จัดมา
โอเค 3 2 1เชเชเดเชเชเชเดเชเชเดเชเชเชเดเชเชเดเชเชเชเดเชเชเดเชเช
ขาดเธอแค่เหงา ขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขา
ว้าว
ยอดเยี่ยมไปตามดูกันได้เลย ก็คือทางช่องก็คือค่ายเลย QWINLABEL เลย ส่วนไปต่อล่ะไปต่อ
ครับ
ปล่อยเพลงใหม่มา
ปล่อยเพลงใหม่แล้วเหมือนกัน
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า DeepTalk ครับผม
ทำไมเวลาเราคบใครเราต้องคุยให้ลึกเลยใช่ไหม
ใช่เราต้องคุยให้ลึกเลย
แสดงว่าคอนเซ็ปต์มาจากเป็นต่อเองเลยถูกปะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว คอนเซ็ปต์มันมาไงคอนเซ็ปต์มาไง
จริง ๆ มันเป็นปิ๊งไอเดียมาจากพี่โปรดิวเซอร์ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ พูดคุยกันว่าอยากได้เป็นแนวเพลงประมาณนี้ เป็น mood and tone ของเพลงใหม่ประมาณนี้แบบออกแนวเซ็กซี่นิดนึงโตขึ้นจากซิงเกิลก่อนนิดนึงหรืออะไรเงี้ยฮะใช่แล้วก็
นะคะโตอยู่ค่ะ
โตหน่อยปีนึงแล้ว <laughs> พอไปไปมามาพี่โปรดิวเซอร์ก็ผุดขึ้นมา พี่เบนก็ผุดขึ้นมาว่าอุ้ยแบบช่วงนี้มันมีการแบบฮิตการ deep talk กันนะ เอ้ยเรามานั่งคุยถึงความสัมพันธ์ของเราหรืออะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
เออเออเออเฮ้ยน่าสนใจนะ คุยในลึกหน่อยเพื่อให้รู้จักกันมากขึ้น
ใช่แล้ว
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของ Deep Talk สั้นๆ ให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเต้นให้
อ๋อเดี๋ยวเต้นให้ด้วยเหรอ
ผ่านกันผ่านกัน
โอเคเออเก่งเก่งถือว่าทำการบ้านมา โอเค 5 6 7 8 คุยให้ลึกความรู้สึกเธอคือแบบไหน อยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดี What's on your mind baby
คุยให้ลึกความรู้สึกเธอคือแบบไหน อยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่า
ประมาณนี้ประมาณนี้
เต้นผิดใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ใช่ไหม
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเต้นกันขำๆ Deep Talk
ขำๆ
ของไปต่อจุรพัฒน์
ครับผม
ไปดูกันได้ที่
ไปดู MV กันได้แล้วที่ YouTube InsightEntertainment ครับผม
InsightEntertainment นะครับเอามี
ใช่
TikTok Challenge ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มี TikTok Challenge ด้วย ใครที่เต้นแล้วก็สามารถติด #TikTok Challenge ได้ด้วย ของพี่เบนก็มี
ใช่ค่ะ ก็ไปติดแฮชแท็กนะคะ ไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกค่ะ สามารถกดแผ่นเสียงได้ที่โปรไฟล์ของพวกเราทั้งคู่ได้เลยค่ะ
นี่เลย เพลงใหม่ที่พวกเขาได้ร้องไปแบบนิดเดียวเงี้ย เรามี live session ด้วยนะ
ใช่แล้ว
เรามี live session ด้วยของคำใบ้ทายเพลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปออกมาฝากติดตามด้วยเป็น live session ที่ร้องเต็มโชว์จริงเลยของ 2 คน แน่นอนวันนี้เราเชิญมานะครับ หมวดของเราคือเพลงฮิต TikTok Challenge
ว้าไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่ค่อยถนัดด้วย
แต่หนูถนัดอยู่แล้วเพราะหนูดู TikTok ทุกวัน
โอ้ถ่ายฟีดดู challenge เหรอ
ป่าซื้อของ
จบ
พี่เนี่ยยังไม่เคยชนะพวกหนู
อ่ะ
แต่วันนี้เราเล่นโหมด Survival Horror
อ่ะ
เล่นเดี่ยวเลย
ไม่เอา
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่เบนซ์ถนัดหนูไม่ถนัดต้องอยู่กับพี่เบนซ์
คือหนูมาด้วยกันหนูจะไม่มีทางแยกกันค่ะเราปล่อยเพลงใกล้กันด้วยเราต้องอยู่ด้วยกัน
ใช่
เอางั้นเลยเหรอ อันนั้นพี่หาทีมของพี่ได้ปะล่ะ
โอ้โห เลิกถ่ายค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา EP หน้านะฮะ
เซตมาขนาดนี้แล้วให้พี่ขอพี่คู่คนหนึ่งพี่ไม่เคยชนะทั้งเป็นต่อทั้งเบนซ์เลยพี่ขอคู่คนหนึ่ง ขอร้อง
หามา
หามาอ่ะ
ให้เวลาหา
เดี๋ยวพี่ขอหาทีมงานสักคนหนึ่งพี่เมื่อกี้พี่เห็นคนขับรถเมื่อกี้ไปถอยรถด้วยแล้วก็แบกอุปกรณ์เยอะแยะเลยเอาน้องน้องมาว่างๆน้องมาเขาบอกเก่งมากคนนี้
อ๋
เก่งมากเชิญน้องเชิญน้อง
สวัสดีค่ะ
อ หน้าตา
เชิญ
น้อง
คุ้นๆเนาะ
สวัสดีครับ
เขาไปถอยรถมา
สวัสดีครับ
เก็บรถเสร็จแล้ว
เก็บรถเสร็จแล้วครับ
ต้องเก็บของด้วย
อันนี้พอดีเพิ่งลงไปเอาขาตั้งมากล้องไม่พอ
อ๋อ
ตื่นเช้ามากเลยต้องเซ็ตกองโหไฟด้วยอะไรด้วย
เอาเหรอ
เหมือนจะไปตีคน
ขอบคุณมากที่มา
นี่ก็กล่องไม้ด้วยเนี่ยกลัวมาทำไมกลัวมาทำไม
เอาวางก่อนเอาเสียงให้หน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจล่ากิติภูมิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะมาส่งแรงให้คุณเซฟเนี่ยชนะสองคนนี้ให้ได้
อ๋อ
อ๋อก็คือพี่เจจะไม่เล่นด้วย
เล่นดิเล่น
เราก็เล่น TikTok บ่อยเหมือนกันเรามีความสามารถในการเล่น
ช่วยพี่ โอเค
TikTok เหมือนกัน
นั้นเดี๋ยวเราไปเจอเลยไปดูกติกาคำใบ้ทายเพลงครับ
ครับ
กติกาคำใบ้ทายเพลง ทีมงานจะให้แต่ละคนทายเพลงจากคำใบ้ที่ให้มา โดยหนึ่งเพลงจะมี 4คำใบ้ และแต่ละคนจะสามารถเลือกเปิดได้ทีละหนึ่งคำใบ้เท่านั้น ถ้าใครรู้ก่อนให้กดกระดิ่งเพื่อตอบก่อน แต่ห้ามตอบผิด ถ้าตอบผิดจะหมดสิทธิ์ตอบข้อนั้นในทันที ถ้าตอบถูกตั้งแต่คำใบ้แรกได้ 5 คะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่ 2 ได้ 3 คะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่ 3 ได้ 2 คะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่ 4 ได้ 1 คะแนน เราจะเล่นทั้งหมด 7 รอบ 7 เพลง ถ้าใครได้คะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะไป
พร้อมแล้วแบ่งทีมเรียบร้อยนะผมกับพี่เจลนะแล้วฝั่งนู้นเป็นต่อกับเบนซ์หมวดเพลงฮิต
ครับ ครับผม
TikTok Challenge ใครเซียนทายไปกับเราเริ่มข้อที่1มาเลยว่าจะเอาคูณ2ไหม
คือเพลงเนี้ย เนื้อเพลงอ่ะติดหูได้ยินแล้วรู้เลยแต่ชื่อเพลงผมไม่ถนัดเท่าไหร่
มันอาจจะนึกชื่อเพลงไม่ออก
แต่เนื้อเพลงเนี่ยดังมากๆ
ผมต้องให้คุณช่วยแล้วนะอันเนี้ย
ผมก็ลำบากเหมือนกันนะตอน
ให้คุณช่วยนะ
เก็บไว้ก่อนข้อแรกขอ
จริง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 
ดูบรรยากาศไป
เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป
ไปต่อเบนซ์ครับ 1-4 เลือกมา
เบอร์2ค่ะ
เป็นเพลงเดบิวต์ของศิลปินวงนี้
วงที่แบบเปิดเลยเดบิวต์แล้วแบบโอ้โหฮิต
ผมมีในใจด้วย
ผมมีในใจละหนึ่งเพลง
ผมมีในใจ
ผมก็มีในใจมัน
<laughs> อันนี้คุณรู้คำตอบมันก็จะมี laz1 Proxy นี่ก็เป็นวงเดบิวต์ก็ใช่เหมือนกัน
ทุกเพศทุกวัยอ่ะจะเคยได้ยินเพลงนี้ต่อให้เป็นคนมีอายุก็ตาม
จริง
เพราะมีปัจจัยหนึ่งทำให้
เปลี่ยนเป็นอื่นได้ปะ อยากได้
พี่เบิร์ด TikTok Challenge
มีส่วน
กี่โมง
พี่เบิร์ด TikTok Challenge ไง
อ่ะเปิดต่อเดี๋ยว
เปิดเถอะ
เปิดต่อ
เปิดต่อพี่เจลเมื่อกี้เบอร์อะไรไปครับ
เบอร์ 2 4ฮะ
ให้ทีมงานใบ้เป็นท่าเต้นของเพลงนี้อุ้ยแต่ถ้าเต้นรู้เลย
อุ้ยจริงวะเนี่ยขึ้นมาท่าแรกเรารู้เลยเหรอ
challenge น่ะ
โอเคพี่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้า
เชิญเข้ามาเชิญมา
ตรงกลางตรงกลาง
เชิญพี่เค้กค่ะพี่เค้ก
สวัสดีครับ
พี่คือพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเค้กครับ
พี่เค้กถ้าพร้อมแล้วผมนับถอยหลังพี่เค้กเต้นเลยนะ3 2 1
เก่งมากเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ กูถือว่ากดแล้วถือว่ากดแล้ว
standby หล่อ โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมี
ทำไมเต้นได้อะ
อะไรใจอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอายืนยันตอบเป็น
standby หล่อ
standby หล่อนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป
คือพี่กำลังจะทำอย่างนี้เพื่อจะดึงเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
โดนัทยังมีรู้โดนัท
ผมก็ไม่ใครต่อยอะไรวะ ข้อที่สองพูดอะไรหน่อยพี่
เพลงนี้น่ารัก
เพลงนี้น่ารัก
แค่นี้แหละ
จบแล้วหรอ
น่ารักเนี่ยมันแปลว่า
แต่ว่าเป็น target คือผู้ชายแบบนี้เลยเต้นเซ็กซี่
เฮ้ย
มีเซ็กซี่อยู่ไม่กี่เพลงหรอก
ยังไม่ใช้
ยังไม่ใช้
น่าสนใจ
ไม่น่าสนใจ
ยังไม่น่าสนใจ
ไม่
ที่จะแบบ
เบอร์หนึ่งเลยแล้วกันครับ
เพลงนี้ต้องใช้อุปกรณ์ในการเต้น
เยอะแยะ เยอะแยะ
คิดดีๆ TikTok Challenge ไม่เยอะนะ
มั่นใจกดได้นะมั่นใจกดโอเค มาเว้ย
เสียงไหมล่ะ
อุปกรณ์นั่นคือ
พัด
เฮ้ย
ไม่ถูกแน่นอน
ไปก่อนไปก่อน
เอาผมเอาเลยได้
เอา
ช่วงนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่เพลงหรอก
ใช่
Hot to Hot ครับ 4EVE ใช้พัดเต้น
กรีดไงกรีดไง นี่
นี่แล้วก็นี่ มันเซ็กซี่ไง
ตรงโจทย์เป๊ะ
Hot to Hot นะครับเป็นคำตอบที่
เนี่ย
ถูกต้องครับ
เก่งมากเก่งมากว่ะ
Hot 'cause I'm hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm
มาโซเซฟ1 2 3
แล้วเพลงนี้น่ารักกี่โมง
น่ารักตอนไหน
ตัวศิลปินเขาน่ารักตัวศิลปินเขาน่ารัก
ไม่เถียง
ข้อที่3ยังไม่มีใครใช้คูณ2พี่เล่ามาต่อเนื่อง
โอเคครับข้อที่3ครับยากมาก อย่าใช้เลย
ยากมาก
ยากมากอย่าใช้เลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้คิดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นผ่าน
คือเปิด TikTok กลางคืนยังไงก็ต้องเจอเพลงเนี้ย
ก็เจอเปิดไปใครๆก็ทำอยู่
ใครๆก็ทำ
นี่
ตาดาที่เดียว
เป็นต่อ
ใครๆก็ทำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ใช่
ใช่ไหม
เอาคำใบ้ดีกว่าคำใบ้เดียว
คำใบ้ดีกว่าเราเปิดบ้างไปเจอปลาย14
เอาเบอร์3ครับ
เนื้อเพลงมีคำว่าน่ารักน่าชัง ถ้าคุณกดตอบตอนนี้
มีอะไร
ผมแถม top comment ของเพลงนี้รวมถึงยอดวิวของเพลงนี้ใน YouTube ให้ สนใจไหมครับ
พี่เจลทำอะไรอ่ะ
นึกเพลง
อ๋อนึกเพลงอยู่ ผมถามน่ารักน่าชังนี่คือติดกันไหมพี่
ติดกัน
ติดกัน What the
ชื่อเพลงบมมาไมค่ะ ของวงมินดี้
ใช่ของมินดี้
มันมีตรงไหนน่ารักน่าชัง
คุณค่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ฉันกลัว
เอางี้กลับมาที่ชื่อเพลงก่อน ชื่อเพลงว่า
Blow My Mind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 
ฝั่งคุณเจเลอร์และคุณโซเซฟคิดว่าเขาถูกยัง
ถูกแล้วล่ะ
ตอนนี้ผมอะรู้สึกเสียใจ
คือตัวเองใกล้ชิดมาก
คือใกล้ชิดมาก
ยังไม่เฉลยเลย
จะไม่ใช่ก็ได้
Blow My Mind นะครับเป็นคำตอบที่
เอางั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
เก่งมาก
คุณค่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะจึงจะได้
ทำไมพี่ต้องรู้สึกว่าพี่ต้องตอบได้วะเมื่อกี้ผมสงสัย
เป็น MC รายการเขา
แล้วงานเดบิวต์น้องอ่ะก็ไปเป็นพิธีกร
ยังคิดไม่ออกเลย
ทำไมนะ
คุณค่าทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดูอะไรวะ
ในสักอย่างประมาณนี้
ใช่
ข้อที่4ครับมีอะไรพูดก่อนไหม
ว้าว
แค่นี้เลยเหรอ
อันนี้ก็เหมือนกัน
แปลว่า
ขึ้นชื่อว่าแบบ TikTok แล้วมันก็ต้องฮิตอยู่แล้วแต่อันนี้เพิ่มไปด้วยว่าศิลปินก็ฮิต
ศิลปินเป็นม้าฮอต ข้ามไป
ยังเราต้องเปิดถึง4ก่อนพี่เราต้องเปิดก่อนเราต้องเปิดก่อน
รีบ
เราต้องเปิดก่อน
คือใจมันอยากชนะ
แกก็กด
ใจเย็น
แกกดคูณ2เลยอะ
ผมกดคูณ2
เฮ้ยมั่นใจเหรอ
ผมมั่นใจ
ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
อ่ะมา
เอาเบอร์4
ศิลปินคือนักแสดงของ GMMTV
กด
เฮ้ย พอบอกว่าพี่เจมส์ไม่ใช่ละ
เข่าเหมือนจะสุด
อันไหนอันไหน
แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ศิลปินคือนักแสดงของ GMMTV
อ๋อ
หนู
เฮ้ยผมรู้แล้ว
อันนี้เหรอ
ฉันว่าใช่หนูว่าเป็นชื่อเพลงอยู่เฉยๆก็น่ารักของโฟร์ค่ะ
พวกคุณเห็นด้วยไหมคะ
ผมไม่เห็นด้วย
ผมมีอีกเพลงนึง
ใช่ผมมีเพลงนึงเฉลยเลยเฉลยเลย
ตอบว่าอะไรนะ
อยู่เฉยๆก็น่ารัก
อยู่เฉยๆก็น่ารักนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยาก
มันไม่มีเพลงใหม่แล้วนะเฮ้ย
มีเพลงไหนด้วย
ก็เอาเขาเอาโจทย์เพลงนี้มา
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ย ช่วยเมตตาในฉันได้ไหม
เฮ้ยคิดเหมือนกัน
อยู่เฉยๆมันแมสกว่
แต่ฉันว่าอยู่เฉยๆแมทก
อ๋อ
า
ว่า
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คะแนนทิ้งไกลไหมพี่ ข้อที่ห้า
ที่เขาตอบกันได้ง่ายๆอ่ะเพราะแพ้ไหมใบเยอะไป
อ่า
จริงๆอันนี้เขาใบเยอะไป
โอเค
เดี๋ยวคราวนี้ผมใบเอง
โอเค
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 คราวนี้แหละยากเลย
ใบแบบ หนักๆเลย
หนักๆเลย
เพลงนี้
ครับ เอ้ย
ยอดเอาผมให้ยอดวิวใน YouTube แล้วกัน 1.5 ล้านวิว
โอ้โห
แล้วก็มีมาแล้ว5 เดือน
คูณสองไหมข้อนี้มันเหลืออีก2ข้อเองนะ
คูณสองเลยคูณสองเอาคูณสอง
ไม่มันคือสิทธิ์ของทางหนูใช่ไหมคะ
โอ้โหห่วงซะด้วยห่วงซะด้วย
ไม่ให้
สามแล้วกันน้องยังไม่ค่อยพูดถึง
ให้ทีมงานทำมือเป็น point ของท่าเต้นนี้ให้ดู
เป็นท่าเด่นของเพลงนี้ใช่ปะ
สัญลักษณ์
ใช่นะสัญลักษณ์เด่นของเพลงนี้นี่เดี๋ยวรอเป็นรอคนเดิมไหมคนเดิม
พี่เคคะ
เมียมาหน่อยมาเมื่อกี้ท่าดีมากพี่เนี่ย
จริงเห็นเป็นต่อเห็นเลยเป็นต่อตอบได้เลย
พี่เหมือนเดิมอ่ะ
ง่ายอีกแล้วเหรอ
ไปต่อรอเลย
ง่ายอ่ะพี่เจลดูไว้นะพี่เจลดูไว้นะ3 2 1โอเคโอเค
รู้ละ
อันนี้เราได้นะเราได้
อะไรวะ
เอ้าพี่
แต่ว่าผมว่าผมตอบได้ถ้ามีมา5 เดือนเพลงนี้มีมา5 เดือน
5 เดือน
ผมดูลักษณะให้วิเคราะห์นะ
เหมือน DeepTalk เลย
จริงเหมือน DeepTalk เลยแต่ DeepTalk เพิ่งมา
ใช่ไม่ถึง5 เดือน
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเป็นเพลงดังที่กำลังจะดังแล้ว
ถูก
ใช่
นี่สุดยอดโห
ถ้าอันเนี้ยเปรียบเสมือนหมาจิ้งจอก
เฮ้ย ว้าว
ผมอะจำชื่อศิลปินได้
คือใคร
มิกฟุส
เฮ้ย
เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
แปลกแปลกแปลก
แปลกแปลก
ผมร้องเพลงได้ไหม
ได้ได้เฮ้ยผมช่วยชื่อเพลงให้
อันนี้ร้องยังอันนี้ร้องยัง
ก่อนจบเพลงนี้
อ่ะชื่อเพลงใช่ไหม
ใช่แต่พี่เจมั่นใจเหรอ
ไม่ จืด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 มัน5 เดือนป่ะวะ
อย่ามาถามฉันค่ะไม่บอก
พี่เจผมไม่เคยจำท่าอะไรเลยอะฉันยินดีเธอรู้พี่เจเจเบบี้ใช่ไหมมิกฟุต อ่ะ มั่นใจร้องเพลงนี้นะ
มั่นใจ
ก่อนจบเพลงนี้
ทุกคนดูเลิ่กลั่กไม่ไหวอ่ะ
ก่อนจบเพลงนี้นะครับ
เชี่ยแล้วไงล่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอาเอาเย้
แค่เธอมองในตาฉันคนนี้ฉันยินดีจะทำให้เธอ Look at me, it's all you.
แต่มันเป็นไม่คูณสองให้อ่ะเท่าไหร่
ได้5 คะแนน
เก่งมากพี่เบน
เพลงนี้ผมรู้จักเป็นเพลงเดียวใน list เลยมั้งที่ผมรู้สึกว่าผมรู้จัก
เพราะมันไม่ใช่แค่ประเทศเราอะ
นั้นไม่ขอฮะ
ไปถึงซาอุดิอาระเบียเพลงเนี้ย
โอ้เหรอโอ้ T-POP ไปซาอุดิแล้วเหรอ เอางี้นั้นไม่ขอใบยอดวิว
ยาก
ยอดวิวใน YouTube 17 ล้านวิว
ครับ
เป็น lyric video เป็น official เหมือนไม่มี MV มั้ง
แต่ว่ามีท่าเต้นใน challenge TikTok
ใช่ทุกเพลงต้องมีท่าเล่นอะไรวะ
ท่าเล่น
มั่วซั่วหมดแล้วท่าเต้นคูณ2อยู่แล้วโดนบังคับคูณ2
บังคับคูณ2
ฟังผมเลือกก่อนเนาะ
ได้เลย
3ครับ
มา
เพลงนี้นิยมเต้นทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
โอ้โห
อันนี้ถือว่ากดนะอันนี้ถือว่ากดนะ
ลอง
อันนี้เพลงที่คิดอยู่เนี่ยเป็นเพลงช้าเพลงเร็วผู้ชายผู้หญิงร้อง
เป็นเพลงวงผู้หญิงร้องแล้วก็เป็นเพลงช้าเพราะเพลงนี้ตอนแรกอะมันมาแค่ lyric ก่อนแล้วมันก็ดัง แล้วมันก็มีคนเอาไปทำเวอร์ชันอื่นๆใน TikTok ด้วยแล้วมันก็ดังที่จีนด้วย
โอเค
มีเหตุผล
ข้อมูลแน่นซะด้วย
มีเหตุผล
พิกซี่ค่ะไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ใช่เนี่ยเลยอะเต็ง
ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าจบแล้วว่าเกมนี้
ไม่ที่เขาขำเขาขำฝั่งนี้ เขาขำฝั่งนี้
ไม่ได้ก็ไม่เอาเป็นคำตอบที่
ชัวร์เลยว่ะ
ถูกต้อง
พี่เป็นเก่งมากอะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว
คือตอนนี้เราไม่มีทางชนะเขาได้แล้ว
มันมีไหม
ได้มีอยู่
มันมีอยู่ไหมทางชนะ
ตอนนี้กี่คะแนนแล้ว28ต่อเลยนะ28ต่อ10
เธอให้คูณ4เท่านั้นนะถึงจะชนะ
ข้อสุดท้ายคูณ8นะครับ
เอางี้ข้อสุดท้าย เพื่อความแบบให้มันตื่นเต้นเดี๋ยวคุณมีสิทธิ์แค่เสมอพอแต่คุณต้องตอบตั้งแต่คำใบ้แรกให้เขาหน่อยเนาะโอเคไหม
โอเคโอเค
แต่ก่อนหนึ่งขยับด้านนี้ผมนิดนึง
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
เยอะไปกลับมาดู
หนทางเดียวของเรา สุ่มตัวเลขแบบเสียง4 1 ถึง 4มา
4
มีการใช้แผ่นเสียงเพลงนี้ใน TikTok กว่า 200,000 ครั้ง
ไม่ได้ช่วยเลย
ยากมาก
เพลงตัวเองยังไม่รู้เลยตอนนี้เท่าไหร่
ยากเลย
ยากยากยาก
เอางี้ผมแถม top comment ให้
ดี
เพลงสมัยเด็กมันเท่ขนาดมันเท่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยเอาเขาแย่งกด
ลองเพราะฉันไม่เสียหายแล้ว
โอกาสเดียวของพี่ๆก็ยังเอาไป
ไม่ยอมอยู่แล้ว
ผมใบให้คนที่มาเม้นคอมเมนต์นี้เนี่ยคือพี่ส้มมาลี
โอ้
อะไรนะเป็นเพลงเก่ามาทำใหม่ แล้วก็มีน้องๆ3คนเอามาร้องชื่อวงฟลิป
วงฟลิป
อยู่ค่ายนัว ไม่รู้ใช่ไหมแต่คิดว่าเป็นมองนานๆค่ะ
โอเค
ไม่น่าใช่เลยอ่ะเธอ
เป็นคำตอบที่
แต่ว่าเขาบอกว่า
มันบอกว่ามันไอ้นี่เนาะ
ผิดครับ
เฮ้ย
เอาล่ะ
โอเคโอเค
เพลงสมัยเด็ก
เด็กของใครอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ใครเอามาทำเพลงนี้
ไม่มี
ไม่มี
เอาใบให้อีกนิดว่ามันใกล้เคียงกับแมงมุม
พอจบจะไม่มีการใบ้อะไรทั้งสิ้น
แมงหวี่
มันเป็นเพลงที่เด็กทุกคนเคยร้องอะใบ้สุดท้ายแล้วไม่ใบ้อีกแล้ว
เรารวบรวมข้อมูลให้กับคนดูได้รู้ด้วยเพราะเนี้ยเราเล่นเกมยากคือเปิดน้อยหนึ่งเมื่อกี้เขาพูดมาว่าเพลงเนี้ยพี่ส้มมาลีไปเม้นว่าเพลงนี้เท่มากแล้วเมื่อกี้คุณหลุดออกมาว่ามันคล้ายๆแมงมุมแล้ว4คนเนี้ยในวัยเด็กเคยร้องเพลงนี้แน่นอนใช้ไปแล้ว 200,000 แผ่นเสียงใน TikTok คุณชูมาใหม่นะ <laughs> ขอชูมาใหม่ขอข้อมูลเพิ่ม
เปิดคำใบ้ต่อไปเดี๋ยว
เปิดคำใบ้ไปชุบใหม่ชุบใหม่
ชุบชีวิตเขาขึ้นมาใหม่
ชุบชีวิตปืนละ
แล้วผมจะใบ้ไปเรื่อยๆ
ได้
คำใบ้ต่อไปได้
ได้
มันเป็นเหมือนแบบเด็กเขาเล่นอะไรกันประมาณเนี้ยเล่น แล้วร้องเพลงนี้กัน
เป่าบุญจินชอบกินไข่เป่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล่
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงไม่รู้
มีไหมมีคนมาทำใหม่ไหม
ไม่มีนะ รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีใช่ไหม
มีคนร้องมีคนทำเพลงนี้ไหม
ไม่มี
อ่ะไปต่อ
เอาเบอร์หนึ่งมา
เนื้อเพลงมีคำว่าลองเอามือขึ้นมาเธอเล่นเกมนี้เป็นไหม
คือเราสามารถยอมแพ้ได้เลยไหมหรือ
เป็นต่อเคยเต้นเพลงนี้ด้วย
ใช่มันแบบมันคุ้นมากว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้แหละแต่ว่าแบบนึกไม่ออกว่ามันคืออะไร
ขอคำอีกทีป่ะขอคำอีกทีป่ะ
ลองเอามือขึ้นมาเธอเล่นเกมนี้เป็นไหม
เอามือขึ้นมาเธอเล่นเกมนี้เป็นไหมแล้วก็เข้าท่อนฮุกแต่คือเพลงอะไร
คืออะไรอ่ะเปิดคำใบ้ด้วย
อ่ะเปิดคำใบ้อ่ะ
ฝั่งนู้นเลือกบ้างตอนแรก1กับ4ไปแล้ว
อ่ะอันนี้คือรู้เลยนะถ้าเปิดคำใบ้นี้เพราะว่าคำใบ้มันเหลือน้อยมากแล้ว
เอา2แล้วกัน
ชื่อเพลงเป็นอาหาร
ไม่รู้นี่
แกง
ไตปลา
ใช่
บนโต๊ะเท่านี้เป็นแกงไตปลาตรงนี้เป็นอะไร
ข้าวสวย
ใช่ก็ถูกเด็กๆผมกินแบบแฮมมา
หน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเจลเลอร์ที
อะไรวะ
ไข่ดาว
รู้แล้ว
ใช่แต่ว่ามันคือเพลงอะไรวะ
กดไปก่อนไหม รู้แล้ว
ลาดหน้า ไปไหนอย่าเพิ่งมาเคนให้เขาล่ะจะได้
คือไม่รู้ชื่อเพลง
อุ้ย
ใช่
ก็คือชื่อมันเลยปะ
ใช่ถ้าสมมติร้องเพลงนี้ได้ชื่อมันแน่นอน
ใช่
ชื่อเพลงไข่พะโล้ค่ะของราช อยากกินไข่พะโล้โปะกินกับแกงกะหรี่
คือเด็กๆผมกินไข่ดาวพี่ก็เลย
มันชื่อไข่พะโล้จริงๆ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพลงนี้แหละ
ไข่พะโล้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อันนี้โคตรยากคือมันแบบมันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะ อันนี้ยากมากเลยอ่ะ
คือมันคิดไม่ถึงอ่ะด้วยสถานการณ์แบบกดดันนะ
ถ้าไม่มีอาหารพี่นะไม่รู้ เรามี2บทลงโทษให้เราจะไม่ให้เลือกเราเขียนแล้วสลับกันเพื่อให้เป็นกฎกติกาสากลบนโลก
อันนี้ผมถามจริงๆนะอันนี้คือเรามาเพิ่งมาเปลี่ยน EP นี้หรือว่า
ไม่ใช่ EP ก่อนๆก็เป็นอย่างนี้
อ๋อโอเค
ไม่ได้เปลี่ยน EP นี้ ทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนบ้างแต่ว่าก็ยังมีคงคอนเซ็ปต์เดิม
เอาเลือกซ้ายขวา
อันขวาค่ะ
อันขวาครับ
ใช่ปะ
อะไรอ่ะอ่ะโชว์ให้กล้องดูเลย
อ่านด้วย
ทำ challenge ร้องเพลง Deep Talk แต่เต้นท่าไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอก
แล้วจังหวะ ก็คือให้ร้อง Deep Talk
ใช่
แต่ท่าเต้นเนี่ยก็ต้องเป็น
สอง
ไม่ยากไม่ยาก
คุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหน
ได้นะโอเคโอเคสุดท้ายท้ายสุดอย่าให้ฝากผลงานกันเลยทีละคนเลยทีละคนเลยอ่ะเราเริ่มก่อนเลยมาช่วงนี้
ครับผมเจริญนะครับผมโปรเจกต์มันนะฮะฝากโปรเจกต์มันด้วยนะครับผมเรื่องนี้กำลังจะมีผลงานใหม่ออกมานะครับผมกับเป็นเรียกว่าเป็นเพลงรวมของพวกเรา 5 คนนะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีเพลงออกไปแล้ว 2 เพลงฝากติดตามด้วยนะครับสามารถติดตามผลงานต่างๆได้ที่ Official Project มันนะครับสามารถ search ได้ใน IG Instagram X เลย Project มันแล้วก็ No Official ครับผม
อ่ะฝากติดตามด้วยนะฮะไล่ไปเลยเบนซ์ต่อเนื่อง
ค่ะก็ฝากเพลงไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกนะคะตอนนี้สามารถรับชม MV ได้ทางช่อง YouTube QWINLABEL ค่ะแล้วก็สามารถฟังเพลงของเบนนะคะได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยค่ะฝากติดตามข่าวสารนะคะผ่าน Instagram นะคะแล้วก็ X หรือว่าเป็น IG ของเบนและของค่ายนะคะ QWINLABEL และ Benzkhaokhwan ค่ะ
เลย อ่ะสุดท้ายเป็นต่อจิรพัฒน์
ครับผมก็ฝากผลงานเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกไปของเป็นต่อด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า Deep Talk สามารถติดตามดู MV ได้แล้ว ผ่านทาง YouTube InsightEntertainment แล้วก็ฟังเพลงในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มได้แล้วนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมี challenge ใน TikTok นะครับ ใครที่เต้นได้แล้วก็อย่าลืมติด #deeptalkchallenge กันเยอะๆด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงที่ถ่ายไว้เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้ว จะบอกว่าใกล้จะ on แล้ว เพราะเธอคือรักแรก
ทุกคนรอทุกคนรอ
คุณโซเซฟครับ
ครับผมก็ฝากติดตามคำใบ้ทายเพลงนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกเพลงทุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะปักการ์ดเอาไว้แล้วในข้างบน YouTube เขาเรียกการ์ดป่าวะคุณก็ไปสามารถเปิดฟังได้เลยผ่านคลิปนี้ทีละคนเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับทั้ง 3 คนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมลุ้นกันว่า EP หน้าแขกรับเชิญเป็นใครนะครับ คุณอยากให้ใครมาคอมเมนต์มาบอกกันได้ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้ ปวดหัวมาก เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เดี๋ยวขอ
เขาให้คิวตัวเองมาเอามา
อ่ะ3 2 1คุยให้ลึกความรู้สึกเธอคือแบบไหน อยากจะเจาะเข้าไปให้ลึกถึงใจที่มี Oh sorry my baby ลึกอ้าว แบบไหน ใช่ไหม นี่ เฮ้ยเต้นเก่งว่ะ
แต่ว่าของผมนี่มันน่าจะธรรมดาไป มาเต้นแทน
เดี๋ยว
5 6 7คุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหน
เขาไม่ได้เต้นตามเขาเต้น
เอาอะไรอ่ะอ๋อไอ้ผมเต้นเองเหรอ
เต้นเองเลยคุณอยากเต้นเลยคุณเต้นเลย
โอเคโอเค
คุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหนอยากจะเจาะเข้าไปลึกเท่าไรยิ่งดีว่าเธอจะไม่ดีเป็นอะไร
ก็บอกให้เต้นอะไรก็ได้
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ